สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีพี่น้องเอฟซีทุกท่านทุกคน มื้อนี้ธนากรฟาร์มพาลงมาเกียปลานะครับ ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งกัน ที่จริงเพิ่นว่ามันครบ 3 เดือนเต็ม มันบ่แม่น ที่จริงมัน 4 เดือน เพราะว่าเอาลูกปลานี่ลงตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนานะครับ มิถุนา กรกฎา สิงหา กันยา 4 เดือนครับ ครบ 4 เดือน แต่ว่าก็สิเลี้ยงไปว่าครบ 5 เดือน เบิดเดือนตุลานี่ก็สิเริ่มจับ เอฟซีทั้งหลายก็มาเบิ่งกัน เป็นที่น่าสนใจ คือผู้ที่มีความสนใจก็เบิ่งนะครับ เบิ่งว่าการเลี้ยงปลากดนี่มันเป็นจั่งใดนะครับ มันเป็นน่าสนใจบ่ การเลี้ยง 5 เดือนนี่มันสิตัวใหญ่ส่ำใด มันสิได้จักกิโล ผมลงปลาปีนี้ 10,000 โตนะครับ ลงปลา 10,000 โต ก็คิดว่าช่วงนี้ก็ได้แล้วล่ะ 10 โตโล 12 โตต่อโล ประมาณนี้นะครับ ถ้าคิดโดยคำนวณแล้วนี่ ก็คิดว่าสิเอาปลาตันหนึ่ง สำหรับปีนี้ปลา 10,000 โตนะครับ ปลา 10,000 โตสิเอาตันหนึ่ง กะสิเอาตันหนึ่งปีนี้ ตอนเอาขึ้นนี่ ปีที่แล้วนี่ทดสอบเบิ่งปลา 3,000 นะครับ เอาขึ้นขายกิโลละ 200 นี่บ่คู่กัน ปีนี้ก็เลยทดสอบให้ใหญ่ขึ้นมาเพื่อที่เป็นธุรกิจอีกอย่างหนึ่งต่อไป คันมันมีความก้าวหน้านะครับ คันเป็นไปได้ปีนี้ก็สิจกสระขนาดเดียวกันนี่แหละ เติมอีกประมาณจักสามหน่วย ก็สิเพิ่มขึ้น หน่วยหนึ่งลงได้ประมาณ 4,000 โตพอดีนะครับ สระขนาดนี้นะ 10 คูณประมาณ 5 เมตร 6 เมตร ที่ปล่อยอยู่ขณะนี้นะครับ นี่ แต่ว่าคันได้ปลาตันหนึ่งนี่ก็สิได้เป็นเงิน 200,000 อยู่นะครับ พี่น้อง ปีนี้ นี่ แต่ว่าเพราะว่ามันเป็นคลิปที่มีสาระ น่าเบิ่ง น่าติดตาม น่าลุ้น เดี๋ยวตอนเอาขึ้นผมก็สิอัปเดตสู่ฟัง สู่เอฟซีฟังว่าผมได้ปลาหลายปานใดสำหรับปีนี้นะครับ ปลา 10,000 โตนี่ เลี้ยง 5 เดือน 5 เดือนโดยประมาณเนาะ คันเบิดเดือนตุลานี่ก็สิครบเต็ม 5 เดือนพอดี ก็สิจับขึ้นนะครับ เดี๋ยวนี้โดยเฉลี่ยก็ประมาณ 10 โต 12 โตต่อโลประมาณนี้นะครับ ปลามันก็บ่เสมอปานใดเนาะ แต่ว่าคันซุมรุ่นใหญ่นี่ก็บ่ถึง 10 โตก็มีนี่นะครับ ต่อโลนี่จั่งซี้นะ จั่งเอาหน้าขึ้นมากันนะครับ แต่ว่าสระหนึ่งก็ค่อนข้างสิมีสระสองหน่วย สระสองหน่วยก็เลยแบ่งลงว่าตัวนี้มันน้ำตื้น น้ำประมาณ 2 เมตร ก็เลยลงมาไว้นี่ 3,000 ผัดไปลงหน่วยนั้นเป็นความกว้างยาวส่ำกัน แต่ว่าเลิกได้ประมาณ 3 เมตรตัวนั้น ผัดเอาไปลง 7,000 ปลาจำนวน 10,000 นี่ เอาไปลง 7,000 นะครับ นั่นก็เลยบ่ใหญ่บ่สมบูรณ์ปานใด นั่นล่ะ ก็เลยคิดว่าปีสิมานี่สิจกสระขยายออก หน่วยขนาดเท่าๆ กันนี่ก็สิจัดสรรปลาลงบ่อละ 4,000 โต ก็สิเจริญเติบโตได้สมบูรณ์ขนาดนี้จั่งซี้นะครับ บ่อนี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ปลาสมบูรณ์ เพราะว่าบ่แออัดกัน ให้เหยื่อก็สิพอดีนะครับ นี่ล่ะนะครับ สำหรับหนองนี้ก็ให้อาหารก็กินเบิดแล้วนะครับ แล่นชมกันวนกัน เดี๋ยวก็สิไปเบิ่ง พาไปเบิ่งหนองที่เอาลง 7,000 อีกต่อไปนะครับ
มา มา ข่อยว่าน เจ้าจะมาถือกล้อง เปิดแล้ว เอากากขั้นห้อง
ครับ มาเบิ่งกันบัดนี้ สำหรับหนองใหญ่ หนองที่ลง 7,000 นะครับ มาเบิ่งตัวปลาใส่กันว่ามันสิแตกต่างกันขนาดใด ระหว่างความแออัด แต่ว่าอาหารก็คำนวณให้อยู่ คันหนอง 3,000 นั่น สามถ้วยจั่งซี้ หนองนี้ก็ให้หกถ้วยนะครับ สำหรับอาหารก็ประมาณว่าหารกันให้เท่าๆ อยู่ แต่ว่าความแออัด ความบ่โล่ง บ่สบายของปลานี่ก็อาจจะเจริญเติบโตบ่ส่ำกันนะครับ บ่คือกัน บ่คือหม่องที่สว่างสว่าง นี่ครับ มาเบิ่งหนองใหญ่ หนอง 7,000 ตัว หนองนี้ นี่นะครับ เบิ่งตัวปลาก็สิบ่สมบูรณ์ปานใด บ่คือหนองที่มันบ่แออัดกันปานใดครับ แต่ว่าก็ประมาณว่าคือทรงใกล้เคียงกันอยู่หวา แต่ก็บ่ถึงกับว่าสิขี้ร้ายดอก มักกินอยู่นำป่าหม่นๆ ซนๆ เพราะว่าเพิ่นก็ประมาณว่าสิย้านคน ตื่นคนแหน่ สังเกตเบิ่งเพิ่นอันเต้นเพียบเพียบอยู่หั่น บัดนี้บัดกินนี่ก็เลยอยากบังพุ่มกินไป <laughs> บังป่าบังหญ้ากิน อาหารเขาเลาะฝั่งนี่มักจะกินอาหารอยู่ในฝั่ง เพราะว่าเพิ่นมีหม่องบัง เพิ่นมีหม่องบังกิน พุ้นต่อไปพุ้นนะครับ อาจจะพันนี่ยาวเป็นพืดเป็นสายไปพุ้นพุ้น มาตื่นคนเพียบลง เพียบลงก็ขึ้นกินอยู่คือเก่าหั่นล่ะ นี่รู้สึกว่าขึ้นดีมื้อนี้ ขึ้นเต็มที่เบิดเลย จากฝั่ง จากฝั่งนี้ออกไป ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ออกไปพุ้น ฮอดพุ้น พุ้น จนฮอดกลางหนอง เต็มไปเบิด เต็มไปเบิด คิดว่าปลานี่ที่มันมีปัญหา ตายอยู่สองเทื่อ เนื่องจากขาดออกซิเจน ขาดออกซิเจนก็ขึ้นงอม ก็เลยได้ไปเอาได ซื้อไดโวจากโกบอลนี่มาติดตั้งนี่ คันยามเพิ่นมีอาการแหน่ก็เปิดได เปิดไดสร้างออกซิเจนให้เพิ่น สร้างออกซิเจนให้เพิ่น เพิ่นก็เซาไป ปลาจำนวนหมื่นนี่ มันตายสองเทื่อ สองเทื่อนี่ก็สิประมาณจัก โดยเฉลี่ยจัก 300 300 โต ก็เลยคิดว่า 300 ซุมที่ตายนี่ คิดว่าเป็นปลาพวกที่เขาแถมมาซะ ที่เขาแถมเขาก็ว่าเขาแถมอยู่ แต่ว่าเท็จจริงก็จักส่ำใด เฮาก็บ่ได้นับเนาะ เฮาก็บ่ได้นับ แต่ว่าเพิ่นเอาให้มาว่า 10,000 ก็ 10,000 บ่ลดบ่ ถามเพิ่นเอามาส่ง บ่ แถมมาในโตแล้ว เพิ่นว่าจั่งซี้ แต่ว่าเรื่องแถมน้อยแถมหลายก็บ่รู้จักคือกันเนาะ ก็เลยคิดว่าซุมที่ตายไปก็สิแม่นซุมเพิ่นแถมซะ ซุมที่เหลืออยู่นี่ก็ยังคิดว่ายังคงสิครบหมื่นอยู่ 10,000 โตนะครับ เดี๋ยวมารอเบิ่งช่วงเอาขึ้น แต่ว่าจากนี้ไปหาช่วงเอาขึ้นก็สิอัปเดตไปเรื่อยๆ ให้พี่น้องได้เบิ่ง จั่งใดคันพี่น้องเอฟซีผู้ติดตามก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้แหน่นะครับ เพื่อสิได้อัปเดตสู่กันเบิ่งไปเรื่อยๆ จนกว่าว่าสิเอาปลาขึ้นจากบ่อเบิดในปีนี้ แล้วก็สิแจ้งให้ทราบ ให้เอฟซีทราบว่าปลาจำนวน 10,000 โตได้พอตันบ่ คันมันพอตันก็แสดงว่าได้เงิน 200,000 พู้นเด้พี่น้อง มันก็เลยน่าสนใจว่าคันผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงก็ควรสิเบิ่งสิติดตามเนาะ ถึงวิธีการดูแลรักษามันนี่นะ การให้อาหาร การดูแลว่ามันปลาขาดออกซิเจนอิหยังจั่งใดบ่เนาะ เฮาก็สิได้เบิ่งกัน ถ้ามันทรงขาดออกซิเจนมันก็สิขึ้นงอมขึ้นลอยอยู่ผิวน้ำ อยู่บนผิวน้ำ อ้าปากงาบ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 อิหยังต่างๆ นี่ล่ะเนาะ คันมีอาการจั่งซั้น เฮาก็เริ่มเปิดได ให้ว่าตีน้ำ ให้มันมีฟองอากาศอยู่ในน้ำ ปลาก็สิหายอาการขาดออกซิเจนนะครับ ก็สิซื่น เฮาเปิดน้ำให้นี่ น้ำโตนจึกยิ่ง เพิ่นสิแล่นมาซอน้ำไหลเด้ แล่นเบิ่งเอาปลาอันสิลงดีลงไซเฮานั่น มาลอยสาบลาบสาบลาบสาบลาบอยู่ในหม่องน้ำโตนน้ำไหลนี่นะ อาการขาดออกซิเจนเพิ่นก็สิเซา นั่นก็สิซื่นคืนนะครับ ของผมนี่โชคดี มีไฟมาฮอดมาใกล้พอดี ก็เลยเอาไดโว่ แต่ว่าอีกหนองหนึ่งนี่ก็มีเครื่องอยู่ มีเครื่องสูบน้ำตั้งไว้ประจำ ตั้งไว้ประจำ คอยเบิ่งอาการ เบิ่งว่าคันเพิ่นผิดปกติก็ติดเครื่อง
ผิดปกติ
ตีน้ำให้ ตีฟองอากาศในน้ำให้เพิ่นนะครับ อ่ะ เพิ่นก็กินอาหารเบิดแล้ว บาดนี้ก็สิได้กลับขึ้นไปหางัว
เปิดน้ำให้เพิ่นก่อน
กลับขึ้นไปหางัว สิไป หญ้าก็ตัดมาแล้ว อยู่เทิงพุ้น สิไปสีหญ้า สีหญ้าเนเปียร์นั่นน่ะ เอาใส่ฮางไว้ให้งัว แล้วก็จั่งสิได้ไปพักผ่อน ช่วงบ่ายก็ประมาณบ่าย 3 พุ้นละ ออกมาอีกเทื่อหนึ่ง มาเอาหญ้าให้งัวอีกรอบบ่าย รอบค่ำ แต่ว่าปลาช่วงนี้น้ำมันน้อยลงมา ย้านน้ำมันเสียก็เลยให้แต่ยามมื้อเช้า ให้อาหารแต่ยามมื้อเช้า ยามมื้อแลงบ่ได้ให้นะครับ ให้มื้อละเทื่อช่วงนี้ครับ เพราะว่าน้ำมันข้อน ให้อาหารลงไปหลาย ย้านน้ำมันเสียนะครับ สำหรับการเจียเงียปลาก็เอาไว้ส่ำนี้ ไป สิพาไปเบิ่งการให้หญ้างัวอีกต่อไปครับ ไปกันเลยครับ
แล้วนี่ปิดคลิป ปิดคลิปซะก่อน เดี๋ยวปลาขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาเอาหญ้าให้งัวกินบาดนี้ มันก็สีแล้ว เฮาก็เลี้ยง เฮาก็หวังว่ามันสิได้ลูกได้เต้า แพร่พื้นไปทางหน้านั่นแหล้ว เลี้ยงงัวก็ได้ คือเลี้ยงปลานี่ล่ะ เลี้ยงปลาเฮาก็หวังว่าเฮาสิได้ขาย มันใหญ่ เลี้ยงงัวก็คือกัน ปี สิพอปีละมั้ง ได้ลูก ได้ซื้อมากะ มาได้ลูกอยู่นำนี่สามตัว อีใส บักสาง อีสวย บัดนี้แม่ลาวหั่นเซิงหมดแล้ว บัดนี้หั่นยังแม่หนึ่ง ยังแม่อีสวย ลาวจ่อย ลูกลาวกินนมคักหลาย ลาวโลดบ่มีซี้นมีหนัง ลาวบ่กล้าเซิงลาว ให้กินหญ้าอยู่ผู้เดียวก็บ่นั่นเด้ เดี๋ยวนี้ก็บ่ ไม้บ่คือให้ ขังไว้ในคอก เฮ็ดจั่งใดจั่งว่าป้อนก้นออกมาให้ลูกกินนม ลูกเพิ่นก็ใหญ่เอา ใหญ่เอาแล้วบัดนี้ พุ้นน่ะ สองโต นี่ตัวเถิกนี่ลูกแม่นี่ นี่ แม่มันเซิงแล้ว ติดแล้ว ทับแล้ว ติดแล้ว นางสำรวยนี่ งัวนางอ่อนนี่ งัวคู่อ่อน กะเซิงแล้ว ทับแล้ว ติดแล้ว 2-3 เดือนแล้วมั้ง งามคักงามแน่เด้ งัวน้อยแม่นี่ ได้ลาบได้ลาย แต่ว่าเถิกของลาวคือสิเป็นนมแม่ลาวบ่แซ่บ คือลาวบ่มายปานใด เอานมให้กิน ป้อนนมตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ล่ะตัวป้อนนม เบิ่งนางสวยดู แข้งหนาขาใหญ่ หน้าใหญ่ หนังยาน หลังเตเอดเลดขึ้น สองตัว แม่นี่ก็ จ้า สำรวย ให้ลูกกินนำ กินดีๆ กินนำกันดีๆ ลูก ก็เบิ่งกันว่ามันสิได้จั่งใด ไปจั่งใดมาจั่งใด งัวก็ได้ ผสมกับขุนบ่ หาหญ้าให้กินบ่ มื้อละสองเทื่อสามเทื่อ แม่นี่ละติดอันนั้นเลย ทับติดแล้วนี่ แม่คุณสางนี่ เธออย่าได้ลูกเถิกอีกเด้อ เธอได้ลูกเถิก เธอบ่ได้อยู่นำสันเด้ ท้องประสี งัวแม่นางอ่อนนี่แฮงคัก ท้ายสูงอาดลาด ท้ายเก๋อเปิงเซิง ขอบหูดำ หยีดำ งัวแม่นี่ ได้ลาบได้ลาย สูงงาม มาใหม่ๆ ลาวเหลืองอุยหุย มาอยู่นำหมู่แดง ลาวโลดแดงบาดนี่ แดงจวยบวย ลาวเป็นงัวโครงใหญ่ เอาพ่อใหญ่มาใส่ เบิ่งลาวสิเป็นจั่งใดลูกลาวหั่น อัปเดตให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆ เบิ่งนำกันเด้อ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้า นี่ล่ะการที่เฮาเอาอันหญ้า หาหญ้าให้มันซุมื้อซุมื้อก็ได้ เฮาก็หวังว่าเฮาสิได้ลูกมันนี่ล่ะ คุณจอยนี่ ลาวก็ขึ้นแล้ว แต่ว่าเราบ่ทับลาว ลาวเป็นตาบ่ไหว <laughs> ลูกลาวกินนม เบิ่งเด้อ พุ้นคอกพุ้น ม้างคอก ตีคอกออก หม่นเข้ามากิน แม่ก็ปินดากให้ลูกกิน โอ้ย งึดหลาย งัวก็ปานคน แม่ใหม่นี่ลาวก็สิได้เดือนนี้ล่ะ แม่กับลูก แม่คนใสนี่ ลาวสิเป็นจั่งใด บ่แม่นว่าเอาให้หญ้าให้งัวกิน ให้เบิ่ง แต่เอาหญ้าให้มันกินซื่อๆ เบิ่งพร้อมว่าเฮาไปจั่งใด ไปจั่งใด ได้ลูกบ่ บ่ได้ลูก เทิงติดบ่ ไปจั่งซั้นนะ ความหมาย คือขึ้นต้นคลิปพัฒนากรลาวก็เว้าให้ฟังแล้ว ว่าลาวเลี้ยงปลาเป็นจั่งใด เลี้ยงงัวเป็นจั่งใด ก็เบิ่งกันไป ยาวๆ เนาะจ้ะเนาะ เบิ่งดูว่ามันสิคือเพิ่นเลี้ยงบ่ ฝุ่นลาวก็บ่ได้อันนั้น ฝุ่นลาวก็บ่ได้กวาดนะ คุณจอย คุณปลื้มบ่มื้อนี้หญ้าหั่น คุณจอย แม่ลาวบ่งามปานใดเด้นี่ ธรรมดานี่ แต่ว่าลูกลาวนั่นติ ลาวส่งลูกมาแม่น ลาวของจอย คุณใหม่นี่คือกัน คุณใหม่นี่ทับโตนี่ ครบแล้ว สิคลอดแล้ว เดือนนี้ล่ะ พุ้นล่ะ เลาะๆ ปลายๆ เดือนวันที่ 20 กว่าพุ้นล่ะ ปกติแล้ว คุณใส ลาวเป็นลัมปีสกิน เป็นอยู่ผู้เดียวแล้ว เอาลาวมาขังอยู่ผู้เดียว บ่กล้าเอามันออกเลย บ่ทันได้อันนั้นคัก บ่ทันได้เซาคัก ลาวอันใดเซามันก็ดีขึ้น อันใดบ่เซามันก็อันนั้น ดูนออกมา ดูนออกมา แล้วก็เจ็ดขัวจั่งซี้ พ่อใหญ่ลาวก็อาบน้ำเช็ดให้มัน เช็ดบ่ได้เจ็ดลาวก็ขัว เฮ้อ หางจนบ่ยั้งเนาะ หางจนจิ้นเนาะ อีบาปอีเวรลาว เกือบตาย ถ้าเบิ่งลูกอีใหม่ ว่ามันจะเป็นลูกเถิกกับลูกแม่นี่ สิออกเดือนนี้ล่ะ ติดตามกันไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะจ้ะเนาะ ติดตามกันไปเรื่อยๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า